เดินแล้วมันไม่เชิงหลงนะพี่ๆ แต่ว่ามันหาทางออกไม่ได้ แบบหาทางออกที่จะลงไปน้ำตกอะ ร้อน อากาศก็อบอ้าว อุ๊ย ตกใจหมดเลย ลุง
ลุงตามออกมาตานะ
ลุงตามหนูมาเหรอ
โอ้ น่ากลัว เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่ เรื่องอะไร
ก็ตอนนี้เมืองลับแลวุ่นวายมากเลย
เมืองลับแลวุ่นวาย ทำไมอ่ะ
ลุงกลัว
กลัวอะไร
ลุงไม่อยากจะอยู่แล้ว ตอนนี้คนน่ะผมโมโหมาก
สวัสดีค่ะ กับสวัสดีพี่ๆ FC คุณลุงคุณป้าแม่ๆ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องเดินทางสไตล์แอม ช่องเดินป่าหน้าเป๊ะด้วยนะคะทุกคน วันนี้มาเดินป่าค่ะ มาคนเดียว แต่ว่าก็จะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะ เท่าที่คนคนหนึ่งจะดูแลตัวเองได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตนเอง แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่เป็นห่วงเข้ามา แล้วก็สัญญากับพี่ๆ ไว้ว่าจะดูแลตัวเองเนาะ เพราะว่าเราก็มาทำหน้าที่เนาะ พี่ๆ มันอาจจะอันตรายเนาะ ต้องขอบคุณแล้วก็ขอโทษทุกคนที่เข้ามาแสดงความเป็นห่วงเนาะ ก็ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยววันนี้เราพาไปเหมือนเดิมอีกนะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอวยพรให้ออมเดินทางปลอดภัยก็เพียงพอนะ แค่นี้ก็เป็นกำลังใจสุดๆ แล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่ๆ FC เนี่ยไปชมบรรยากาศที่ที่หนึ่งนะ เคยไปมาแล้วล่ะ แล้วคิดว่ามันสวยมากๆ ก็เลยอยากจะชวนพี่ๆ FC ไปนะ กำลังจะบอกว่าเชิญชวน ชวนพี่ๆ FC ไปนะ จะได้ไปดูบรรยากาศบริเวณนั้นด้วยกัน เป็นน้ำตกเนาะทุกคน ออมเนี่ยก็มาคนเดียว พี่แฝดไม่ได้มาด้วยเนาะ เพราะว่าพี่แฝดเขาก็ไม่ได้ว่างตรงกับออมสักเท่าไหร่เนาะ เราอาจจะว่างตรงกันก็ลงคลิปคู่เนาะ ถ้าไม่ว่างไม่ตรงออมก็มาคนเดียวนะพี่ๆ โอเค เดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางไปสถานที่ที่นั้นกันเลย ไปดูว่าระหว่างทางเราจะเจออะไร พบกับเหตุการณ์อะไรไหม แล้วจะกลับมาปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ โอเค ไป ไปทุกคน ออกเดินทางไปพร้อมๆ กัน เฮ้ย ทุกคน เหมือนออมจะมาเจอที่พักใคร เป็นคล้ายๆกับที่พักนะพี่ๆ มีกองไฟแล้วก็มีที่นั่งนะ ว่าไปทางนี้น่าจะไม่ปลอดภัยละ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินนะ กลับขึ้นไปข้างบนดีกว่า กลัวเป็นที่พักของคนร้ายเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นคนดีคนชั่ว เดินย้อนกลับมานะ โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ตายเพราะไอ้นี่นะ คนอื่นนะ ตายเพราะตัวเองนะนี่ ลื่นเนาะ ผมชอบเดินลื่นนะ ผมไม่ค่อยระวัง โอ้ย สวยจัง คนบรรยากาศดี บรรยากาศดีนะ
โอ้ย หนาม
ทุกคนดู หนามเกี่ยวขาข่อยอีกแล้วพี่น้อง ปีนโขดหินขึ้นมานะ มานั่งอยู่ด้านบนยอดเขา เดินไม่ถึงไหนก็นั่งพักเหนื่อยอยู่นะ ไม่รู้ว่าที่นี่จะมีคนป่าหรือเปล่านะ เรามาเรื่อยๆเลย โอ้ย ร้อนอบอ้าว ว้าย นั่งแป๊บเดียวมดขึ้น ข่อยยังบ่ตาย <laughs> มดขึ้น โอ้ โดนมดเจาะแล้วแป๊บเดียว นั่งแป๊บเดียว เอาไงดี ไปทางไหนต่อ มันมีเส้นทางไปอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันไปข้างบนเนี่ยจะไปตรงที่ไหน โอ้ย หนาม เดินวกไปวนมาอยู่เนี่ย เพราะว่าหาทางออกไม่เจอนะ ทางมันมีแป๊บๆ มันก็ตัน มีอยู่ มีอยู่ มี หรือว่าถ้าเดินเลาะไปเรื่อยๆ มันจะไปทะลุ แต่ว่ามันก็จะไกลนะ เดินทางเนี่ย เฮ้ย มีทางทุกคน โอ้ย โอ้ย มดเจาะ มดเจาะ มดกัดตูด โอ้ แต่ทางเป็นหินเลยนะ อาจจะเดินยากพอสมควร โอ้ย โอ้ย มดกัด มาเจอเศษอะไรเนี่ย รองเท้า แสดงว่าแถวนี้น่าจะต้องมีคนเดินบ้างแหละเนาะ เพราะมันเป็นทางเลยนะ ไม่เป็นไร เดินต่อนะทุกคน ขออนุญาตถือเป็นกล้องหน้าเนาะ ใครเบื่อขี้หน้ากันหลับตาไว้ก่อนนะ เพราะว่าถือกล้องหลังแล้วมันส่าย ส่ายไปไหลมา ทุกคนเดี๋ยวขอนั่งพักก่อนแล้วกันนะ รู้สึกว่า โอ้ย เดินแล้วมันไม่เชิงหลงนะพี่ๆ แต่ว่ามันหาทางออกไม่ได้ แบบหาทางออกที่จะลงไปน้ำตกอะ ร้อน อากาศก็อบอ้าว
อ๋ออ๋อ
อุ๊ย
โอ้
ตกใจหมดเลยลุง
โอ้ โอ้ลุงเนี่ยลุงตาออกมาตานะ
ลุงตามหนูมาเหรอ
เออน่ากลัว เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
เออ
เรื่องอะไร
เออเออ ก็ตอนนี้ เมืองแลวุ่นวายมากเลย
เมืองลับแลวุ่นวาย ทำไมอ่ะ
ลุงกลัว
กลัวอะไร
ลุ งไม่อยากจะอยู่แล้ว ตอนนี้ คุณอาโพโมโหมาก คุณอาโพรู้แล้ว
รู้อะไรอ่ะลุง
เมียเขา
ฮะ
ท้อง
เขารู้แล้วว่าเมียเขาท้อง
แต่ไม่ใช่ท้องกับผู้นาโพไง
แล้วเขารู้ได้ยังไงใครไปบอกเขาอ่ะ
ตอนนั้น ลุงไม่รู้อันนี้ลุงไม่ได้บอกนะแต่เมียผู้นาโพ มันจ้อลุงอยู่มันคิดว่าลุงบอก ลุงไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แสดงว่าต้องมีคนไปบอกผู้นำพงแน่เลยใช่ไหม
เออผู้นาโพมีคนหนึ่งที่เป็นสาระ
อืม ฮะ
เป็นเหมือนคนสื่อให้ผู้นาโพ
มี ผู้นำพงให้คนไปสืบใช่ไหม
ใช่
แล้วผู้นำพงไม่ได้ให้ลุงไปสืบเหรอ
ไม่ลุงไม่เอา
ลุงบอกแล้วว่าลุงไม่เอาเหรอ
ลุงไม่เอาลุงไม่ยุ่ง
อ๋อ
รู้สึกว่าตอนนี้คุณอาโพไล่ออกจากเมืองเลย ไล่ผู้หญิงคนนั้น
ไล่ออกแล้วเหรอ
ใช่แต่มันไม่ออก
อ้าว
มันหน้าด้านมากเลย
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วก็ยังอยู่ในเมืองอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผู้นำ
มันบอกมาท้องผู้นำพลต้องรับผิดชอบ
มันบอกว่าต้องให้ผู้นำพงรับผิดชอบเหรอเพราะมันท้องอยู่
ใช่ผู้นำพลก็เลยบอกว่าจะรับผิดชอบได้ไง ผู้นำพลยังไม่เคยทำอะไรเลย ที่สำคัญ ผู้นำพลเป็นหมา
ผู้นำ
รู้ป่ะ
ไม่รู้
เขาเป็นหมา
เป็นหมัน
ใช่ จะท้อได้ยังไงถูกไหม ลุงไม่อยาก
เออ
ตอนนั้นลุงคิดว่า ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมันจะทำร้ายลุงหรือเปล่า
แล้วมันมีองครักษ์ประจำตัวไหม
ไม่มีหรอก
เออไม่กล้าทำอะไรหรอกมันเป็นผู้หญิงลุงไม่ต้องกลัวหรอก
แต่ลุงกลัวมันจะเล่นสกปรกดิ
กลัวมันเล่นสกปรกแบบไปจ้างหมอพงหมอผีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ลุงทำยังไงดี
ลุงไม่ต้องกลัวหรอกเราไม่ได้ทำอะไรผิด และอีกอย่างนะ ลุงต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้นำพงก่อนเลยว่า ลุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไปเล่าให้เมียผู้นำพงฟังด้วย ไม่งั้นน่ะลุงอาจจะแย่นะ เออ แต่แปลกนะถ้าผู้นำพงไล่ออกแล้วทำไมมันยังไม่ออกอ่ะ
ใช่
ผู้นำพงเขายังใจอ่อนอยู่หรือเปล่าผู้นำพงอ่ะเขาไม่เด็ดขาดหรือเปล่า
ทำไมมันถึงไม่ออก แต่คุณนภพก็ไล่พูดแรงมากเลย
ผู้นำ
ลูกยืนตรงนั้นลูกได้ยินหมดเลย
เหรอ พูดแรงมากเลยผู้นำพงพูดใส่ผู้หญิงคนนั้นนะ
ใช่
ไล่ออกจากเมืองนะ
ใช่ แต่ผู้นำโพดีมากเลยนะ เขาไม่ไปทำร้ายผู้ชายนะ เขาบอกให้ผู้หญิงคนนี้ไปใช้ชีวิตกับคนนั้นเลย
ดีแล้วแหละ
ต้องการอะไรบอกเดี๋ยวเขาจะเอาให้เงินทองเขามีหมดให้ไปใช้ชีวิตกับผู้ชายคนนั้น
เหมือน
แต่ผู้หญิงคนนั้นหน้าด้านไม่ไป
ก็เขาได้ ก็อย่างว่าแหละลุงเขาก็คงอยากอยู่กับผู้นำเมืองอ่ะเขาคงไม่ อยากไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นหรือเปล่า <sighs> จริงๆแล้วหนูไม่อยากยุ่งกับเรื่องนี้เลยนะลุงเพราะว่ามีหลายคน บอกหนูว่าไม่อยากให้หนูไปยุ่งกับเมืองลับแล
ดีแล้วเอาไม่ต้องยุ่งหรอก ให้เป็นเรื่องของพวกเขาไปเลย รู้แค่มาเล่าให้หนูฟัง
ขนาด ขนาดหนูอยู่หนูเดินป่าหนูอยู่ดีๆโผล่หนูโผล่ไปเจอผู้นำพง หนูเอาคลิปไปลงคนก็ คิดว่าหนูเข้าไปยุ่งกับเมืองแต่จริงๆแล้วอ่ะหนูก็เป็นห่วงลุงนะ หนูก็ อยากให้ลุงได้ทำงานดีๆมีงานทำดีๆจะได้ ไม่ต้องอยู่ในป่า ถ้าไม่ติดว่าลุงอยู่ในเมืองลับแลหนูไม่ยุ่งกับเมืองลับแลเลยนะ หนูไม่ถ่ายคลิปเกี่ยวกับเมืองลับแลเลยแต่ว่าหนูมีลุงอยู่ไง
ลุงว่านะ ลุงจะออกมาดีไหม แต่ผู้นำพงก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับลุง
หนูไม่ต้อง
ลุงคิดแบบนี้ไม่ได้ ลุงไม่ต้องออกมา ลุงดีทุกอย่างเลย
คือตอนนี้ลุงกลัวอะไรอ่ะลุงกลัวเมียเขาทำของอะไรเงี้ยใส่ลุงเงี้ยเหรอ
ลุงคิดว่าเขาคิดว่าลุงบอก ผู้นำพงหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ไม่งั้นลุงก็ต้องหาวิธีไปบอกผู้หญิงคนนั้นแหละว่า
ลุงว่า
ลุงไม่ได้บอกนะลุงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรนะ หรือถ้าเราจะทำอะไรผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ผิดถ้าเขาทำเราก่อนนะลุงเพราะว่าเขาเองก็โดนไล่ออกจากเมืองแล้ว
อืม
เอาง่ายๆเนาะ ถ้าต้องจำเป็นต้องทำอะเนาะถ้าเขาเล่นสกปรกกับเราอะนะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำอะไรเราเราก็ไม่ต้องทำอะไรเขาหรอกปล่อยเขาไปใช้ชีวิตตามยถากรรมเขาไป ส่วนผู้นำพงเนี่ยก็คงอารมณ์ยังโมโหแล้วก็เดือดอยู่ยังคงเสียใจอยู่แหละ ตอนนี้ลุงก็อย่าเพิ่งไปพูดอะไรมากมายให้ผู้นำพง เขาสะทบสะเทือนจิตใจเขานะให้กำลังใจเขาไปก่อน
อืมอ๋อ
เราก็ทำงานตามหน้าที่เรา
หรือ รู้จัก ช่วยผู้นำโพจากผู้หญิงคนนี้ ดีไหม
ไม่ได้ลุง มันเป็นเรื่องของเขาอะ ลุงจะช่วยยังไงจัดการ
แต่ลูดูคนนี้น่ากลัวมากเลย
น่ากลัวเหรอ
ดูเป็นผู้หญิง ขี้อิจฉา ผู้หญิง
เหรอ
สกปรก
ลุงเข้าใจนะว่าลุงเป็นคนตรงๆนะพี่สิ ลุงเป็นคนตรงๆนะลุงคิดยังไงลุงก็จะพูดอย่างนั้นนะลุงเป็นคนซื่อๆนะ แต่ออมก็บอกคุณลุงไว้แล้วแหละว่าไม่ต้องไปพูดอะไรอย่างนั้นนี้ลุงก็เชื่อฟังออมนะ แต่ครั้งนี้ก็ เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วลุง
ลุงก็สงสาร
เห็นใจนะ เออ เห็นใจผู้นำพงเขาแหละ แต่ด้วยความที่ผู้นำพงเขาเป็นคนตัดสินใจที่จะเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาเนาะ ทั้งๆที่ก็เคยมีอดีตมาก่อนแล้วว่ามันไปด้วยกันไม่รอดแล้ว ก็ไม่เป็นไรทุกคน เห็นไหม เรายังไม่ทันได้บอกอะไรเขาเลย สุดท้ายเขาก็รู้เองซะแล้วลุง ฟ้ามีตานะ เวลาเราทำความผิดอะ อีกไม่นานหรอก ทุกอย่างมันก็จะรู้ ส่วนเราถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราก็ไม่ต้องกลัวลุง เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาทำอะไรเรา ถ้าเราทำความดีนะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะปกป้องเราให้พ้นภัยเองนะ
ลุงรู้ แต่ลุงน่ะไม่อยากให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับเมืองลับแลอีกแล้ว ผู้นำพงไม่น่าเอามันกลับมาเลยผู้หญิงคนนี้ มันเหมือนงูพิษ
เดี๋ยวผู้นำพงก็คงเอาให้องครักษ์จัดการเอาผู้หญิงคนนี้ออกจากเมืองแหละ อีกสักวันก็คงไม่ได้มาอยู่ป่าแถวนี้แหละ เดี๋ยวก็มีปัญหาอีกเนี่ย ดูทรงแล้วเนี่ย แล้วก็ตะลอนตะลอนในป่าเนี่ย คอยดู แล้วมันท้องอยู่ด้วยใช่ไหม
มันท้องกับผู้ชายคนอื่นอะ มันไม่ได้ท้องกับผู้นำพงไง
ไปยุ่งกับเขาเลยลุง รู้แล้วก็เอามาปวดหัวเปล่าๆนะ เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ลุงมีหน้าที่ดูแลป่า ลุงก็ดูแลป่าไปนะ ผู้นำพงสั่งให้ทำอะไรก็ทำไป ถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ลองพูดกับผู้นำพงดูว่าจะแก้ไขปัญหาอะไรยังไงนะลุง
เอากลับบ้านก่อนไหม ฝนจะตก
เออ ฝนก็จะตกแล้ว
เดี๋ยวลุงไปส่งก่อน
ได้ ได้ ลุง
ส่งทางออกเลย
ส่งทางออกเลยเหรอ ครับ แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มงานเนี่ยลุง เมื่อไหร่จะมาเดินป่ากับหนูเนี่ย มีคนถามหาเนี่ย
ลุงขอให้เมืองลับแลมาสงบสุขก่อนได้ไหม
อ๋อ ได้ ได้ หนูไม่มีปัญหาหรอก
ลุงสงสารผู้นำพง
โอเค งั้นเดี๋ยวเอางี้ไหม เผื่อคุณลุงอยากเจอหนู เดี๋ยวหนูจะจดไว้ ให้คุณลุงเข้าใจว่าวันนี้หนูจะไปเดินป่าที่ไหนที่ไหนนะ อาทิตย์ละครั้งนะ
ได้
เออ ลุงจะได้ตามไปถูกว่าหนูไปที่ไหนนะ โอเค แล้วลุงกินอะไรมายังเนี่ย
ลุงกินมาแล้ว
กินมาแล้วเหรอ เสียดายมากที่ไม่คิดว่าจะเจอลุง หนูไม่ได้เอาอะไรมาให้กินเลย
อ๋อ เดี๋ยว ไม่เป็นไร
เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเอากล้วยม้วนมาให้นะ
อ๋อ ขอบคุณมาก ไป กะ เดี๋ยวลุงไปส่งก่อน
ไป ไป
อ่ะลุงถือให้
ไป โอเคทุกคน ลุงจะไปส่งนะ กลับทางไหนอะลุง
เดินทางนี้เลย
เดินทางนี้ได้เลยใช่ไหม
มีทางออกทางนี้
ลุงแต่ว่าหนูไปเจออะไรไม่รู้อะอยู่ตรงถ้ำอะถ้าหนูกลับทางนี้หนูไปเจอแน่เลย
อะไร
ที่มันเป็นที่นั่ง แล้วก็มีกองไฟอยู่ตรงถ้ำอะ
อ๋อเป็นคนเดินป่าแหละไม่มีอะไรหรอก
คนเดินป่าเหรอ
ครับ
กลัวเป็นคนไม่ดีไง
อ๋อมัน
ไม่เจอละไป โอเค ทุกคนยังไงเดี๋ยว ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้คลิปหน้าผมเปิดให้ดูใหม่ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วคุณลุงสมหมายจะไปส่งนะพี่ๆก็ต้องขอบคุณคุณลุงเนาะก็เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หลายๆอย่างแล้วแหละเกี่ยวกับเมืองลับแลเนาะแต่อยากให้พี่ๆ FC รับรู้รับทราบนะออมไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวแต่อย่างใดเพียงแค่รับฟังแต่ไม่ตัดสินนะคะ ทุกคนหลายคนก็เช่นกันเนาะรับฟังอ๋อมแต่ว่าไม่ตัดสินอ๋อมนะ ก็อยากให้พี่ FC เข้าใจในมุมของคุณลุงสมหมายด้วยเช่นกันนะ ขอให้ VFC รับชมอย่างมีความสุขไม่เครียดด้วยเนาะโอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ